มากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่มีติดน้ำหยกตรงนี้ด้วยนะคะ จะเป็นสีเขียวเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลยนะ นี่ วงนี้สีเขียวจ๋าสีสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วของวงนี้นะ จะอยู่ที่ไซส์60นะคะ จะเป็นแหวนทรงฮ่องเต้นะคะ ลูกค้าค่ะ ใส่แล้วเนี่ยทำให้นิ้วของเรานะคะ ดูเรียวดูสวยนะคะ ลูกค้าค่ะ วงนี้นะนี่เลยค่ะ วงนี้นะคะ หมายเลขการสั่งซื้อนะ จะอยู่ในตะกร้าที่ 3 หมายเลขการสั่งซื้อ 11 นะคะ ตะกร้าที่ 3 หมายเลขการสั่งซื้อ 11 นะคะ วงนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะ เป็นแหวนนะคะ ทรงฮ่องเต้เนาะลูกค้าค่ะ วงนี้เลยค่ะ หมายเลขการสั่งซื้อนะคะ ตะกร้าที่ 3 หมายเลข 11 พารา350 วงนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้าขาต่อไปนะลูกค้าแม่ค้านะนี่เลย จะเปิดเป็นแหวนนี่เลยค่ะ เป็นแหวนแกะสลักกันบ้างค่ะ ลูกค้าค่ะนี่